ขนมสวยๆนะครับก็สามารถเกิดขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาทีเหมือนกัน ถ้าเกิดเรามีการวางแผนที่ดี ผมจะทำ trifle ครับ trifle เนี่ยหลายๆ คนก็คงจะทราบกันนะครับว่าเป็นขนมที่มีองค์ประกอบหลายๆอย่าง ส่วนมากก็จะมีขนมเค้กมีคัสตาร์ดมีเยลลี่ มีผลไม้สดอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะทำ trifle กัน ซึ่ง trifle ของเราจะเสร็จภายใน สิบห้า นาที ขอเรียกว่า trifle สายด่วนแล้วกันนะครับ ซึ่ง trifle ของผมจะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นเยลลี่นะครับ เอ๊ะเยลลี่จะแข็งตัวได้ยังไงภายใน สิบห้า นาที ตอนนี้นะครับผมเอาพิมพ์เนี่ยนะฮะแช่ไว้ในน้ำเย็นที่หล่อไว้ด้วยน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว และแทนที่เราจะใช้ผงเจลาติน วันนี้เลือกใช้เป็นผงคาราจีแนนครับ ซึ่งสามารถเซตตัวได้เร็วกว่านะครับสำหรับผงคาราจีแนนนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปต้มนะครับ เราจะนำมาผสมกับน้ำตาลก่อนครับ เพื่อให้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับ น้ำตาลทรายใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ผสมกันครับให้เข้ากันนะฮะ ถ้าเผื่อคาราจีแนนอย่างเดียวบางครั้งเขาจะติดกันเป็นก้อนนะครับ น้ำตาลก็จะช่วยทำให้เขาแตกตัวได้ดีขึ้นนะครับเอาแล้วล่ะ ส่วนของเหลวนะครับ เราจะทำเป็นเยลลี่ผลไม้ครับ มีน้ำแครนเบอร์รี่ครับ แล้วก็มีสไปรท์ครับ ตั้งไฟครับ แล้วก็ใส่ คาราจีแนนกับน้ำตาลที่เราผสมไว้ลงไปครับโรยให้ทั่วๆครับระหว่างที่รอเขาเดือดนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้วยนะครับ ก็ตัดแต่งให้สวยงามครับ คนให้ผงคาราจีแนนและน้ำตาลละลายดีนะครับสำหรับเยลลี่ที่เราใช้คาราจีแนนในการทำเนี่ยนะครับ จะต้องเดือดนะครับ ถ้าไม่เดือดจะไม่เซ็ตตัวนะครับเอาละล่ะ เราให้เขาเดือดประมาณสักครึ่งนาทีก็ใช้ได้แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เรายกออกจากความร้อนเลยครับ เราเทใส่พิมพ์ที่เย็นๆนี่แหละครับ กรองนิดนึงนะฮะ เพื่อทำให้ฟองเนี่ยลดลงครับ หลังจากใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะหย่อนผลไม้ลงไปนะฮะ กระจายกระจายให้สวยงามครับ เอาละครับ แล้วเราก็พักไว้นะครับคาราจีแนน แล้วก็หล่อด้วยน้ำเย็นแบบนี้ประมาณ ห้า นาทีก็เซ็ตตัวแล้วครับ ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำเค้กกันดีกว่า เค้กวันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้หลักสูตรเร่งรัดนิดหนึ่งในการที่ทำให้สุกเร็วขึ้น ผมจะทำเค้กในไมโครเวฟครับ เค้กตัวนี้คือช็อกโกแลตชิฟฟ่อนไมโครเวฟ เราจะใช้ช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ หนึ่งร้อย กรัมก็คือบาร์หนึ่งพอดีนะฮะ อันที่ผมใช้นี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ cocoa mass นะครับ ก็เรียกว่าเข้มข้นหน่อยนะฮะ จะต้องไปละลายครับ เพราะฉะนั้นละลายอย่างรวดเร็วก็คือละลายในไมโครเวฟครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเนี่ยครับ เพื่อทำให้การละลายเนี่ยสม่ำเสมอดีนะครับ เราจะสับเล็กน้อยครับ ใส่ภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้นะครับ แล้วก็ละลายครับ ส่วนที่เหลือนะฮะ เราก็จะเอามาใส่ในโถปั่นนะครับมีไข่ไก่นะครับซึ่งเราใช้ไข่ทั้งฟองทั้งหมดสี่ฟองครับ ส่วนฟองสุดท้ายเราจะใช้แต่ไข่แดงครับ นะครับไข่ขาวเราก็เก็บไว้ทำอย่างอื่นได้ครับน้ำตาลแปดสิบกรัมครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือครับ พอเราได้ทุกอย่างแล้วนะครับเราไปปั่นครั้งหนึ่งก่อนครับ อ่า ช็อกโกแลตนะครับก็ละลายดีแล้วครับเราใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยครับ แล้วก็ปั่นให้เข้ากันอีกครั้งครับ ง่ายไหมฮะเป็นการทำเค้กที่ใช้เวลาสั้นมากๆแต่เค้กสูตรนี้นะครับเราต้องมีกระบอกฉีดวิปครีมเป็นตัวช่วยนะครับใช้กระบอกขนาดที่ใส่ได้ประมาณครึ่งลิตรนะครับ นะฮะใส่ลงไปเลยครับ กระบอกวิปครีมเนี่ยเราต้องอัดแก๊สลงไปนะครับเพื่อทำให้เขา พองตัวขึ้นนะครับสูตรนี้เราจะใช้แก๊สทั้งหมดสองหลอดครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เขย่าให้ส่วนประกอบฟูนะฮะเดี๋ยวเราจะอบในไมโครเวฟใช้แก้วกระดาษนะครับเจาะรูเล็กน้อยครับ ให้เขาสามารถระบายอากาศได้นิดหน่อยนะครับอ่ะแล้วก็บีบลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับประมาณแบบว่าเกือบครึ่งถ้วยพอแล้วครับ เราจะทำทีละถ้วยนะครับเนื่องจากว่าไมโครเวฟเนี่ยครับเขาจะ ส่งคลื่นไฟฟ้าลงตรงกลางนะครับเก้าร้อยวัตต์ครับใช้เวลาประมาณห้าสิบวินาทีครับนี่นะครับเค้กเขาก็จะพองขึ้นมาเกือบเต็มแก้วนะครับเหมือนชิฟฟ่อนเลยนะครับเราจะพักแบบคว่ำนะฮะเพื่อให้เขาเย็นตัวลงครับอ่ะเดี๋ยวเราทำถ้วยต่อไปเลยครับ ได้เค้กเยอะมากทีเดียวครับนี่ยังไม่หมดนะฮะที่เหลือนี่เราสามารถแช่ตู้เย็นแล้วเอาไว้ทำตอนหลังได้ครับตอนนี้เค้กของเราเย็นลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากแก้วและฉีกเป็นชิ้นเล็กๆสวยงามครับ คาราจีแนนก็เซตดีแล้วนะครับเช่นเดียวกันฮะเราจะบีบีเอาหรือว่าเราจะตัดก็ได้นะครับผลตัดให้เป็นเต๋าสวยงามแล้วกันครับ เอาละครับนอกจากชิฟฟ่อนนะฮะเยลลี่ผมก็มีบลูเบอรี่เพิ่มนะครับไทรเฟิลเนี่ยครับต้องมีองค์ประกอบเยอะๆครับถึงจะสนุกสนานนะฮะอ่ะ ผมจะใส่ digestive biscuit ไปด้วยนะครับซึ่งตัวเนี้ย ทำจากข้าวสาลี เราก็จะเอาตัวเนี้ยนะฮะมาบดครับผม ใส่ถุงนะครับง่ายๆเลยครับ Digestive Biscuit เนี่ยนะครับนอกจากเราจะพกติดครัวไว้นะครับทานเล่นเวลาที่เราหิวนะครับยังสามารถนำมาประกอบอาหารคาวหวานได้มากมายอย่างวันนี้เราเอามาเป็นส่วนประกอบหนึ่งใน trifle นะครับโดยเฉพาะตัวที่พลใช้ถ้าเกิดจะสังเกตนิดหนึ่งที่กล่องเขาจะมีเนี่ยครับเขียนว่า light นั่นหมายความว่าตัวนี้ไขมันน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็มีช็อกโกแลตซอสด้วยนะครับช็อกโกแลตซอสพกติดครัวไว้ ดีฮะเพราะว่าใช้งานได้หลากหลายทีเดียวไม่ว่าเราจะเอาไปราดบนไอศครีมราดบนเครื่องดื่มเนี่ยฮะราดบนวิปครีมนะครับวันนี้ผมใช้แต่ง trifle ของผมครับพร้อมละอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะอ่ะก่อนอื่นลงซอสก่อนเลยละกันครับ ปกติแล้ว trifle จะอยู่ในแก้วนะครับวันนี้ผมจะลองทำ trifle สองรูปแบบเลยฮะแบบอยู่ในแก้วแล้วก็เด้งออกมาอยู่นอกแก้วนะครับอ่า นะฮะแบบแก้วเราทำได้หลายๆแบบนะครับ ความสนุกของ trifle คือเนื้อสัมผัสที่หลากหลายนะครับ ตรงนี้เราก็แต่งตามใจนะฮะแต่งยังไงก็ได้ที่เราอยากให้เป็นนะครับเพิ่มอะไรที่เป็นสีเขียวลงไปเล็กน้อยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพลก็แต่งให้ดูหลายๆแบบคุณผู้ชมอยากจะใส่แก้วเล็กแก้วใหญ่อยากจะทำเป็น platter ใหญ่ๆแบ่งกันในครอบครัวก็ได้เช่นกันนะครับสองรูปแบบนะครับที่สำคัญเร็วแน่นอนและนี่ก็คือของหวานๆหน้าตาสวยงามที่มีชื่อว่าไทรเฟิลสายด่วนครับ